สิบแปด สิ่งที่คุณไม่ควรใส่เครื่องล้างจาน กล่าวโดยแมรี่มาโลเลเวเรตผู้เชี่ยวชาญด้านงานบ้านและงานซักรีดค่ะ มามีนัดมีตัวอย่างความพังมาให้ดูกันท้ายคลิปด้วยนะคะ หนึ่ง เครื่องครัวที่ทำจากไม้ เช่น เขียง ช้อน ตะหลิว เพราะความเข้มข้นของผงล้างจานจะทำให้น้ำมันธรรมชาติของเครื่องไม้แห้งและร้าวได้ค่ะ สอง มีด เพราะความเข้มข้นของผงล้างจานทำให้มีดคมน้อยลง และหากด้ามมีดทำจากไม้ อาจทำให้ด้ามหลวมและแตกได้ค่ะ สาม เครื่องใช้ที่มีขอบคม เช่น ที่ขูดชีส เพราะขอบที่คมอาจไปบาดถูกภาชนะชิ้นอื่น และตะแกรงพลาสติกในเครื่องได้ค่ะ สี่ ภาชนะเหล็กหล่อหรือ cast iron เพราะความเข้มข้นของผงล้างจานจะไปชะล้างน้ำมันที่เคลือบเหล็กหล่อออกไป ซึ่งน้ำมันนี้จะทำให้อาหารไม่ติดภาชนะและป้องกันสนิมได้ค่ะ ห้า ภาชนะอลูมิเนียม เช่น หม้อหุงข้าวที่ทำจากอลูมิเนียม เพราะจะทำให้อลูมิเนียมหมองและดำได้ค่ะ หก ภาชนะที่ทำจากทองแดง เจ็ด ฝาหม้อความดัน เพราะในขณะที่เครื่องล้างจานทำงาน เศษอาหารอาจติดเข้าไปในวาล์วและช่องระบาย ซึ่งเป็นสาเหตุให้หม้อพังได้ แปด กระทะเคลือบกันติดหรือเทฟลอน กระทะหลายรุ่นสามารถนำเข้าเครื่องล้างจานได้ แต่อาจทำให้สารเคลือบกันติดกร่อนได้เร็วกว่าปกติอยู่ดี หากต้องการนำเข้าเครื่องล้างจาน แนะนำว่าให้ข้ามขั้นตอนอบแล้วปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติค่ะ เก้า ภาชนะเคลือบเซรามิก หนึ่งในประเภทภาชนะเคลือบสารกันติด จริงๆแล้วเป็นการเคลือบเซรามิกบนภาชนะที่เป็นโลหะ แนะนำให้ล้างภาชนะเหล่านี้ด้วยมือค่ะ สิบ ภาชนะอะคริลิกและเมลามีน เพราะอาจทำให้แตกเป็นรอย สีสันและลวดลายจางได้ค่ะ สิบเอ็ด แก้วสองชั้น แก้วเก็บอุณหภูมิ ภาชนะเก็บอุณหภูมิร้อนเย็น อาจมีภาชนะบางรุ่นที่ระบุว่าสามารถเอาเข้าเครื่องล้างจานได้ แนะนำให้วางที่ตะแกรงชั้นบน และข้ามขั้นตอนการอบแห้งค่ะ สิบสอง แก้วที่มีการพิมพ์หรือเพ้นลาย สิบสาม ภาชนะพลาสติกเนื้อบาง อาจมีภาชนะบางรุ่นที่ระบุว่าสามารถเอาเข้าเครื่องล้างจานได้ แนะนำให้วางที่ตะแกรงชั้นบน และข้ามขั้นตอนการอบแห้งค่ะ สิบสี่ บรรจุภัณฑ์ที่มีฉลากกระดาษ ควรเอาฉลากออกก่อน ไม่อย่างนั้นแล้ว กระดาษและกาวอาจหลุดและทำให้ท่อตันได้ค่ะ สิบห้า ภาชนะเครื่องทองและภาชนะขอบทอง สิบหก ภาชนะเครื่องเคลือบจีนโบราณ เครื่องแก้วคริสตัล สิบเจ็ด ภาชนะเครื่องเงินหรือ sterling silver สิบแปด ภาชนะแก้วสีขาวขุ่นคล้ายน้ำนมหรือ milk glass เพราะจะทำให้เป็นคราบเหลืองได้ค่ะ ขอแถมอีกข้อหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ
โถปั่นไฟฟ้าค่ะ อันนี้นะคะสังเกตดูนี่ค่ะ มีฉลาก บอกด้วยนะคะว่าห้ามเข้าเครื่องล้างจานค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ ดูตรงที่ก้นค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีจุดที่เชื่อมต่อกับมอเตอร์นะคะ อันนี้เข้าเครื่องล้างจานไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะ แต่ก็จะมีโถปั่นนะคะ บางรุ่นบางยี่ห้อนะคะ ที่เขาออกแบบมาเพื่อให้เอาเข้าเครื่องล้างจานได้นะคะ นี่ค่ะ ตรงดูตรงที่ก้นนะคะ มันจะไม่มีส่วนที่เชื่อมต่อกับมอเตอร์นะคะ อันนี้อย่าลืมศึกษาดูที่คู่มือของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ว่ามันสามารถเอาเข้าเครื่องล้างจานได้หรือเปล่า มามีนัดมีตัวอย่างสามความพังแก้วเก็บอุณหภูมิค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นแก้วแบบพิมพ์ลายนะคะ นี่ค่ะ เอาเข้าเครื่องล้างจานแล้วลอกออกหมดเลยค่ะ ต่อมาค่ะ แก้วเพ้นลายค่ะ อันนี้เป็นงานศิลปะงานเพ้นมือเลยนะคะ แต่ว่ามีใครเห็นลายบ้างไหมคะ เนี่ยค่ะ พอเอาเข้าเครื่องล้างจานลายหายไปหมดเลยค่ะ ตะหลิวไม้ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นผลจากความดื้อของมามีนัทเองค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ นี่หลังจากเอาเข้าเครื่องอบนะคะ มันก็จะมีรอยแตก แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้มามีนัทก็เลยแก้โดยการเอาใส่เครื่องล้างจานที่ตะแกรงบนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งโดยธรรมชาติเองค่ะ
ถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์ความพังหลังจากเอาข้าวของเข้าเครื่องล้างจาน อย่าลืมมาแชร์กันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ